กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่สุคนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทกับพี่น้อง มื้อนี้ช่างเพิ่นมาครบพี่น้อง มื้อนี้ประมาณเก้าคนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมามุงให้มันแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดงานต่ออีกพี่น้อง เพิ่นสิไปฝังหลักฮั้วให้เขาเจ้า อิหยังบัดน่ะ เอาหมดแล้วบ่ พอซ้ำบ่ พออยู่ บ่ มันพออยู่น็อตน่ะ บ่พอแล่นไปเอาเขาเดียวดอก อันนี้โรงงานมันเนาะ ใช่พี่น้อง ไข้หมดคืนเมื่อคืน ไห้หมดคืน กินยาแล้วสงสัยมีแฮงเด้ เล่นได้เลย
ช่วงกินยาต้านเชื้อ
แม่น
สบายดีพี่น้อง ตากแดดพิงแดดพี่น้อง หนาว
หนาวแฮง
โอ้ย
ให้น้องเล่นน้ำ อย่าเฮ็ดแฮง
โอ้ หลานชายกระทึกอยู่ โอ้ย
ได้แล้วพาทิพย์ป่าน่ะ
เอา
ของเล่น
ของเล่น ของเล่น
มื้อนี้ช่างมาครบ ช่างมาครบพี่น้อง
มันอันนั้น
มื้อนี้เพิ่นสิมุงมันแล้วพี่น้องนะ ช่างมาครบ
เชื้อโควิด
เชื้อโควิด นี่ นี่เอาไกลๆ เพิ่นนั่นนี่นะ เชื้อโควิด อันนี้ไกล
มื้อนี้เฮาก็สิได้มุงเลยนะพี่น้อง น่าจะแล้ว น่าสิแล้วมื้อนี้
แม่จะว่าสวยแล้วว่าลมมาแล้ว
ลมก็อย่า คนหลายปานนี้เขาบ่ย้านดอก
หลายคนอยู่เนาะ
เขามาเป็นจับซอยกัน
อันนี้ออกอยู่บ่
มาเจ็ดคนยังขาดสองคน ไผได้สองคนยังไผ แล้วไผอีก
ล
ลงตัวเรามาก่อนหมู่เด้อ เว้าไปอีกแล้วบาดนี้ ถ้าลงมาก่อนหมู่ บ่แม่นก่อนหมู่ดอก ผู้นั้นละมาก่อนหมู่
โอ้ย ยังแม่อันนั้นเด้
เฮาก็สิใกล้สำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ปีหน้า
เอามาให้น้องเล่นนำแน่
สำเร็จไปตอนหนึ่งอีกแล้ว สิได้มุงแล้วบาดนี้ก็
ยังสะกอ
ก่อก็บ่มีเงินก็บ่ได้ก่อพี่น้อง
เอามันไผ
ถ้ามีเงินก็ได้ก่ออีก คันมีเงินก็เฮาก็สิได้ก่อ
สามมื้อละไผละดังอยู่หั่นนะ
แล้วก็ไม่เกือบ
บาดนี้เฮาก็สิบ่ ยามฝนตกเฮาก็สิบ่ได้หลบได้ซ่อนนะพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ฮั่วใส่
ฝนบ่ฮั่ว แต่คันยามลมเฮาก็ย้านลมอุ้มไปพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ก่อ
เอาแต่ปลาแหลมเรามามื้อนั้นเราว่า อุ้ย เราว่าเสาน้อย แต่เราว่าย้านเด้ เราว่ายามลมนี่เราว่า
บ่ย้าน
โอ้ย อย่าปากก็เลยว่า
บ่ย้านดอกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิก่ออยู่
ไผมากะท่วง ไผมากะท่วง
เฮาสิก่อไว้
หน้าน้องแล้วบักฮาม
ซ้ำเฮามีเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เงินบ่หลายก็ก่อน้อย
มาพี่น้องเอ้ย นำนะกว่าเฮ้ย
เซ็นไว้สร้างกันเนาะพี่น้อง เขาเขียวปีหน้าไปแล้ว
สร้างเขาบ่ได้ยินแต่ว่าเซ็น
ข้าวเขียวโลด
เส้นข้าวเขียว เส้นข้าวแดง ข้าวเขียวสิกินได้บ่เนาะ
บ่ได้ อ้าว เขาเจ้าขนาดอิหยัง ขางัว ขาหยังก็เจ้าเซ็นใส่ข้าวเขียวบัดนี้ ใส่ข้าวเขียว อิหยังข้าวเขียว ข้าวแดงจั่งได้กิน น้อง กำลังเริ่มมุงสังกะสีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิสำเร็จนะพี่น้อง หยังกันพี่น้องเอ้ย ละงางละงิง เพิ่นสิดึงสังกะสีพี่น้อง อ๋อ เพิ่นสิดึงสังกะสีขึ้นพี่น้อง เพราะมันยาว บ่แม่นแผ่นยาวพี่น้อง 9 เมตรตัวนี้ 9 เมตรจักแผ่นเลย ยังอีกแผ่นหนึ่งเนาะ ขึ้นไปสาม มันก็ได้สามแผ่นนี้เนี่ย สามจุดกำลังขึ้นนี้ อ๋อ สีก็สีเทาทะเล บ่แม่น สีหยังวะ บางจาก บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นดอก เลี้ยวมาแต่ไกลกะ เฮือนละ เฮือนแบบนี้มันบ่เห็นดอก นอกจากเฮือนกุบเนาะ เฮือนทรงแบบนั้นเห็น นอกจากเอาสีมันลงพื้นนี่สิเห็นอยู่ดอก เป็นกะยา เพราะมันบังฝนเนาะ เพราะมันบังฝนพอพี่น้อง มื้อนี้คือสิแล้ว แล้วมุงพี่น้อง แต่ว่ามื้อที่ห้าแล้วบ่นี่ อ๋อ โต เฮ็ดงานห้ามื้อพุ้นนะ โพดโพดพี่น้อง เฮ็ดงานช้าหรือไว
ช้า
เฮือนนี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเถียงนามันสิไว ช่างกะหลายแต่มื้อนี้แหละพี่น้อง ปกติคันวันธรรมดาค่ะ สามสี่คน นี่วันธรรมดา นี่วันพิเศษพี่น้อง เจ็ดคนมื้อนี้ เพราะว่าเขาเจ้าแล้วอยู่บ้านนาโมง เขาเจ้ามาซอยกันมื้อนี้ มามุงกันแล้วมื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เออ แก้เนาะ โอ้ ขึ้นมา โอ้ โอ้ ได้สองคัน บานยันบ่พอ มันเหลือแล้วเสือเข้ามัน หลายโพด แม่นๆ พอดีจังหวะอันกับมันแดดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดึงสามย่านขึ้นไปมา <laughs> เออ ดึงซอย มันหนัก พี่น้องสามย่านพี่น้องพี่ ส่วนหนึ่ง
สามย่าน
สามย่านและสามย่าน สามย่านบ่
สามย่าน
12 เมตร
80
80 เซน แต่ 8 เซน
80
80 เซนเนาะ คันจะฮอดยังอีก 20 เซนจะฮอด 13 เมตรพี่น้อง โพดโพ หมากโมหมากแตงพี่น้อง
มากินลูกกิน
โอ้ มันต่ำอะนะ มันต่ำหลังเฮือน พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ ขึ้นไปแล้วสิดันแบบใดเนาะบาดนี้ เออ แล้วขึ้นต่อพี่น้อง โพดโพดอก เอาให้แทนเลย
ยังต่ำอยู่บ่
สังกะสีข่อยถลอกเลย เพิ่น พี่เจ้าเอ้ย สังกะสีข่อยถลอกเลย เออ ลาวย้าน แล้วก็ถ้าดาวแล้ว มันผู้ซักมันย้าน
เออ ย้านแฮงดี
แล้วย้านแฮง เออ นั่นแหละ โอ้ แม่น ลาวย้านแล้วทรงคือดอก
คือว่าดอกย้านเพิ่น
ทรงคือดอกพี่น้อง อีแต่มันเป็นตาย้าน ดึง ดึงเงิน นั่น อ๋อ นึกว่าข่อยบ่แม่น แผ่นยาวพี่น้อง ขึ้นสิยากเลยพี่น้องเอ้ย สุดเฮือนพี่น้อง ลาวฮ้ายแล้ว แม่ใหญ่ฮ้ายพี่น้องเอ้ย ลาวอยู่ในข้างเฮือนได้ยินเสียงดังเพิ่นฮ้าย ช่างเฮ็ดมุงสังกะสีเนาะพี่น้อง มันก็สิเป็นรูปร่างพี่น้องเอ้ย มันก็สิคือแด่จักหน่อยพี่น้อง ว่านี่ มุงเลย กำลังใส่ขอบข้างพี่น้อง ขอบข้าง
เจ้าอย่าเว้านะเดี๋ยวนี้นะ มันบ่ได้เข้าเลยเนาะ น้อยกว่าที่ถอดลงให้เด้ ถอด จะถอด เอาเข้าออกก่อน
คือสิบ่แล้วดอกพี่น้อง ได้ส่ำนี้พี่น้อง มื้ออื่นสิแล้วพี่น้อง ใส่คิ้ว ตัวทางเทิงพี่น้อง จะได้ใส่คิ้ว กับหมอกน้อย มุงสังกะสีไว้ยัง ไว้ซื่อพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็สิใส่คิ้วอีก แล้วก็สานตะนางทางข้างมันพี่น้อง
มาเด้อ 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 มาเด้อ
มันไว้ใส่แผ่นเรียบ
ฮอนด้าเอ้ย ฮอนด้าเอ้ย
หมดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็
เอาขี้ เอาขี้
มื้ออื่นครึ่งมื้อก็สิแล้วอยู่ดอกพี่น้อง ว่าเฮ็ดแฮงเป็นตาฮักแต่เสาไฟน่ะ เจ้าแฮงเด้
เสาไฟข่อยหักได้ปะตะดาว
ว่า
เสาไฟข่อยสิหัก
<laughs>
เสาไฟข่อยสิหัก คือจับแฮงหลาย
นี่แหละพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไลค์กดแชร์ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง